ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวความวิจิตรงดงามอันเร้นลับของ ถ้ำเมืองออน ถ้ำเมืองออนเป็นถ้ำขนาดใหญ่เป็นโพรงอยู่ใต้ภูเขาหินปูนภายในถ้ำเมืองออนจะมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมีพระธาตุนมผาซึ่งเป็นหินงอกที่บรรจุพระเกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ อันนับได้ว่าเป็นพระธาตุที่มีความแปลกและงดงามมาก เพราะเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติหาใช่สิ่งก่อสร้างของมนุษย์ไม่ ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่าในอดีตกาลพระพุทธเจ้าได้ทรงเดินธุดงค์เผยแพร่คำสอนผ่านมายังเมืองหริภุญชัย แล้วเลยเสด็จขึ้นเหนือมายังถ้ำดอยศิลาซึ่งเป็นชื่อเดิมของถ้ำเมืองออนก็ได้มีพญานาคที่สิงสถิตอยู่ในถ้ำแปลงกายเป็นมนุษย์แล้วนำเอาผลไม้และน้ำผึ้งป่ามาถวายแด่พระพุทธเจ้า และเมื่อพระองค์รับเอาของถวายนั้นแล้วก็ทรงถวายพรแก่พญานาค พญานาคก็เกิดความปิติยินดีจึงขอพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ามาตั้งไว้ในพระธาตุนมผาเพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนาได้ธุดงค์มาพบกับถ้ำแห่งนี้ท่านจึงได้ชักชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างถนนและบันไดขึ้นสู่ปากถ้ำและได้สร้างพระพุทธรูปทันใจซึ่งสามารถสร้างแล้วเสร็จภายในหนึ่งวัน และได้เปลี่ยนชื่อถ้ำแห่งนี้เป็น ถ้ำเมืองออน การเดินเที่ยวชมถ้ำเมืองออนนั้นจากจุดจอดรถต้องเดินขึ้นบันไดพญานาคขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้น เพื่อเข้าสู่ปากถ้ำก่อนที่จะต้องเดินลงสู่ถ้ำตามเส้นทางที่ค่อนข้างชันและคับแคบ จุดชมต่างๆที่น่าสนใจในบริเวณถ้ำเมืองออนนอกจากพระธาตุนมผาแล้ว ก็ได้แก่พระสถูปครูบาเจ้าศรีวิชัยถ้ำฤาษีหินงอกหินย้อยที่เห็นเป็นรูปร่างต่างๆเช่น ไดโนเสาร์แมวหินหัวสิงโตน้ำหยดนมผากระโถนฤาษีเต่าหินหัวพญานาคบัวพันชั้นทรายหลายแล้งไม้สักล้านปีและพระพุทธรูปต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำเช่นพระเจ้าลี้ลับพระกรุณาชัยญาติ พระพุทธเจ้านั่งบัว นอกจากนี้แล้วยังสามารถเดินขึ้นไปอีกเจ็ดร้อยกว่าขั้นเพื่อขึ้นไปนมัสการองค์หลวงพ่อทันใจและชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้อีกประการหนึ่งด้วย และเหล่านี้ก็คือเรื่องราวต่างๆของความแปลกพิสดารน่าขึ้นไปเยี่ยมชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตณดินแดนแห่งนี้ ถ้ำเมืองออน เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้ แลเฮย